สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เก็บหอยเสร็จมาจอดอยู่หน้าร้านอาหารนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพูดคุยกันค่ะ ค่ะพี่น้องขาเก็บหอยเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยข้าวนอกนา ขับรถมาประมาณ2 กิโลเมตรนี่แหละมาจอดที่ร้านอาหารตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้หิวน้ำน้ำมันอยู่หลังรถ <laughs> ลืมเอาออกมาอยู่ใต้รถอะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมานะก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่ามาเร็ว มาตั้งแต่9 โมง9 โมงออกจากบ้านตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วค่ะพี่น้องเกือบจะบ่ายโมงแล้วเนี่ยแต่จริงข้าวนอกนาลังเลว่าเฮ้ยจะมาทะเลดีไหมหรือจะไปวัดวันนี้ที่วัดอะนะ ที่วัดอัมสเตอร์ดัมอยู่ใกล้ๆวอลเลนดัมตรงโน้นอะเลยอัมสเตอร์ดัมไปอะค่ะพี่น้องค่ะ เขามีงานนะงานทอดกฐินนะงานกฐินกับพี่น้องค่ะข้าวนอกนาก็เลยไม่ไปดีกว่านะพูดถึงนะ ก็เลยมาตรงเนี้ยก็อยากมาเล่าให้พี่น้องฟังนะที่ข้าวนอกนาพูดไม่เห็นนะคะพี่น้องค่ะที่ข้าวนอกนาพูดข้าวนอกนาบอกว่าข้าวนอกนาน่ะปลูกพริกปลูกอะไรกินเองปลูกผักกินเองไม่ต้องซื้อของใครอะค่ะพี่น้อง บางคนก็คอมเมนต์มานะก็บอก <laughs> ก็ประหยัดแต่ไม่ต้องซื้อของใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็จริงนะพี่น้องค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะข้าวนอกนาไม่ใช่ไม่ได้เห็นแก่ตัวที่ว่าจะไปไม่ไปอุดหนุนของคนไทยนะก็ขายกิโลละ15 ยูโร17 ยูโรนี่พริกนะไม่เป็นไรเลยเรื่องพริกอะนะ เรื่องหรือผักต่างๆอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญนะพี่น้องที่สำคัญคือว่าที่ข้าวนอกนาเจอนะไอ้นี้พูดตรงๆโดยไม่ดัดจริตเลยนะคะพี่น้องพูดตรงๆเลยที่เราเจอนะ คือว่าไม่ซื่อสัตย์ คือว่าไม่ซื่อสัตย์อะนะขายของไม่ซื่อสัตย์เราซื้อครั้งเดียวสองครั้งไม่ซื่อสัตย์เราก็ไม่ชอบค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกคนก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยธรรมดาแล้ว อยากจะอุดหนุนนะคนไทยด้วยกันอยากจะอุดหนุนแต่ว่าไม่ซื่อสัตย์ก็เลยบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็เลยไม่ซื้อดีกว่าไม่กินอะไรขนมก็ไม่ซื้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้วันนี้ที่วัดก็เลยไม่ตัดสินใจนะไม่ตัดสินใจไปตามจริงก็ไปไม่ใช่ไปวัดอะไปที่เขามีงานอะเขาจะขายของใช่ไหมคะพี่น้องค่ะ อย่างที่บอกว่าเคยซื้ออะนะ เคยซื้อตอนนั้นเคยซื้อมะเขือ ได้มะเขือเน่าค่ะพี่น้องค่ะที่เคยบอกไปเรียบร้อยแล้วมะเขือนะถ้าเราเด็ดใหม่ๆถ้าเราปลูกเองมะเขือเทศเห็นไหมของข้าวนอกนามันอยู่ได้3 เดือนเลยนะมะเขือเทศที่เราปลูกเองเนี่ยยังอยู่บนโต๊ะยังวางอยู่เดี๋ยวจะกลับไปแล้วจะให้พี่น้องดูอะไรเดี๋ยววันหลังก็ให้ดูมันอยู่ได้เป็น3 เดือนนะผักที่เราปลูกเองแต่ตอนที่เราซื้อ ก็ไม่รู้เด็ดมา2-3 เดือนแล้วแหละ เพราะว่ามันออกสีน้ำตาลแล้วอ่ะมันเหี่ยวหมดแล้วอ่ะเขามาขายเราตอนนั้นนะ5-6 กิโลอ่ะ ก็เลยมีปัญหาก็โทรไปถามโน่นนี่นั่นก็ทำอึดฮัดไม่ชอบ ก็เลยนั่นแหละค่ะครั้งนั้นใหญ่เลยค่ะก็เลยไม่คิดจะซื้อเลยพอนั้นไปที่วัดกับพี่น้องงานวัดอะนะเขาขายขนม เราก็ไปซื้อขนมครั้งที่สองนั้นไปซื้อขนมนะหลังจากมะเขือไม่ซื่อสัตย์แล้ว เราไปซื้อขนมค่ะพี่น้องพอไปซื้อขนมนะขนมทำไม่เป็นนะไม่ว่านะไม่มีอะไรที่คล้ายเมืองไทยเลย เป็นขนมจงขนมชั้นหรือว่า ข้าวเหนียวสังขยาไม่มีอะไรที่คล้ายเลยแบบไม่มีแบบพูดตรงๆเลยว่าไม่มีฝีมือเลยนะไม่ดัดจริตเลยแต่บูดด้วยกับพี่น้องบูดด้วยแล้วขนมชั้นนี่นะแข็ง เอาออกมาเป็นชั้นไม่ได้เลยนะพี่น้องค่ะแล้วสีนะแดงเป็นไม่รู้เอาสีอะไรมาใส่อะนะเหมือนกับว่า ทำเหมือนกับว่า ไม่มีฝีมือเลยเอาสักนิดอะนะนั่นแหละอย่างนั้นแหละแถม ขนมอื่นที่ซื้อตอนนั้นหนมจักโก้อะไรนะมันเปรี้ยวแล้วอะนะมันกินไม่ได้แล้วแล้วเอามาขายเราก็ไม่ได้ไปถึง4 โมง 5 โมงนะตอนนั้นบ่ายสองค่ะบ่ายสองกินไม่ได้แล้วก็เลยไม่พูดอะไรเลยขี้เกียจจะไป พอซื้อแล้วก็กินเลยนะขี้เกียจจะไปตอแยขี้เกียจจะไปพูดจะไปว่าก็เลยนั่นแหละไม่เคยพูดอะไรค่ะพี่น้องไม่เคยพูดอะไรก็เคยตัดสินใจ อยู่ตามปัจจัยของเรานะ เราก็ไม่ซื้อของใครเลยไม่ได้เห็นแก่ตัวนะมาย้ำว่าไม่ได้เห็นแก่ตัวนะไม่ซื้อของใครไม่ไปซื้อไม่ไปว่าไม่ไปอะไรเลยเพราะว่าพอซื้อแล้วเห็นไหมขนมมาไปที่วัดเมื่อก่อนนะไปซื้อนะ 2-3 ครั้งนะบูดทุกครั้งเลยค่ะพี่น้องจริงๆเลยแล้วไม่เคยปรับปรุงเลยเนี่ยพูดไม่ดัดจริตนะใครไม่ชอบเรื่องอะไรคอมเมนต์มาด่าได้เลยนะคน ที่เนเธอร์แลนด์อ่ะคนขายขนมอ่ะเนี่ย แต่ไม่เคยไปพูดกับเขาไม่เคยไปว่าเขาเพราะว่าไม่อยากเรื่องมากไม่อยากเรื่องมากไม่อยากทะเลาะกับใครไงครับพี่น้องขานั่นแหละ ก็เป็นอย่างเงี้ยความไม่ซื่อสัตย์เราก็ไม่ไปซื้อนะเวลาจะกินของหวานอะไรเราก็ซื้อขนมมาจากอาเซียซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะที่มันเป็นขนมเต้าซ้อขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันอยู่ในถุงในกล่องขนมไทยอ่ะหรือทำกินเองเห็นไหมข้าวเหนียวมะม่วงโน่นนี่นั่นเขาทำกินเองไม่ไปซื้อไม่ไปซื้อไม่ไปนั่นเพราะว่าเราไม่อยากมีเรื่องค่ะพี่น้องอยู่ตามปัจจัยของเรา ตามปัจจัยของเราไปตามอย่างเงี้ยเราทำอะไรกินได้เราก็ทำกินเองหรือคอยกลับไปกินที่เมืองไทยนั่นแหละก็เลยวันนี้ไม่ไปค่ะเห็นเขาลงเฟซลงอะไรนะ เขามีงานกฐินแล้วงานกฐินนั้นก็ต้องนั่นนะพี่น้องค่ะใครไป <laughs> กฐินครอบครัวจ่ายเงินเท่าไหร่จองนะจองกฐินนะนั่นนะจ่ายเงินเป็นยูโรนะพี่น้องค่ะแล้วเข้าไปในวัดนะที่นี่นะ ไม่ใช่หนังโน้นอย่างนี้นะเราเคยเจอกับตัวเราเองนะถ้าเราไม่ทำบุญไม่ทำอะไร พระนะจะดูแปลกๆนะดูเราแปลกๆนะมองแล้วเขาไม่พูดนะดูแบบว่าแปลกๆอะนะพี่น้องค่ะไม่ใช่เจอแต่เราคนเดียวหรอกคนไทยคนอื่นเขาก็พูดให้ฟังก็นั่นแหละก็มาพูดอะไรตรงๆจริงๆนะใครไม่ชอบเขาไม่ต้องชอบนะ <laughs> เราแบบเราอยู่อย่างนี้เรามีความสุขเราถ้าเกิดอะไรขึ้นคือว่า มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใกล้อะนะพยายามที่จะออกห่างเหมือน <laughs> นะอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเข้าใกล้ คนที่เราอ่ะ คนพาลคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปเข้าใกล้จริงไหมคะพี่น้องแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเจอไงนะแต่เราเจออย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้เราพูดไปตามที่เราเจอค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละคลิปนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมไม่ไปเมื่อก่อนนะไปนะไปที่งานวัดอะนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วพี่น้องค่ะปลาร้าสับก็ซื้อมาจากเมืองไทยเรียบร้อยแล้วของที่เราทำไม่ได้นะปลาร้าสับหอมๆกินข้าวหมดหม้อนั่นน่ะเราซื้อมาเรียบร้อยจากเมืองไทยใส่ในช่องฟิตเอาไว้เป็นกล่อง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 กินหมดกล่องนี้เอาออกมาอีกกล่องนึงเอาออกมาอีกกล่องนึงให้ละลายแล้วก็กินรสชาติเหมือนเดิมเราไม่ต้องไปซื้อไปยุ่งของใครเพราะสาเหตุนี้วันนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังหลังจากเก็บหอยเสร็จค่ะเดี๋ยวหาว่าข้าวนอกนาไม่สนับสนุนคนไทยไม่โน่นไม่ซื้อของคนไทยเห็นแก่ตัวเรามีเหตุผลของเราตามปัจจัยของเราไปค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นี้นั้นด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ